สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กส้มครับเป็นเมนูขนมเค้กที่นุ่มฟูอร่อยนะครับสีสันหน้าตาน่าทานแถมมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวด้วยนะครับทำให้เราทานได้เรื่อยๆแบบไม่เลี่ยนเลยนะครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกๆเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปทำทานทำขายได้เลยครับและที่สำคัญคือเราสามารถเก็บในตู้เย็นได้หลายวันด้วยนะครับเวลาทานตอนเย็นๆยิ่งเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของขนมเค้กนะครับเราใช้ไข่ไก่แช่เย็นเบอร์2 4 ฟองน้ำส้มเข้มข้น 25 กรัมน้ำตาลทราย 100 กรัมแป้งเค้กมงกุฎม่วง 125 กรัม เนยสดชนิดจืดละลาย 100 กรัม แป้งข้าวโพด 10 กรัมผงฟู 1 ช้อนชาเกลือเศษ1/4 ช้อนชาแล้วก็ SP 20 กรัมครับ ต่อไปในส่วนของซอสส้มนะครับเราใช้ น้ำเปล่า 350 กรัม น้ำส้มเข้มข้น 150 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม แป้งกวนไส้ 30 กรัม เนยสดชนิดจืด 20 กรัมสุดท้ายเป็นส้มในน้ำเชื่อมสำหรับตกแต่งหน้านะครับหรือใครจะใช้ส้มสดแบบ daddy ก็ได้นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราจะมาทำขนมเค้กกันก่อนนะครับอย่างแรกเรานำไข่ไก่แช่เย็น4ฟองใส่ลงในโถตีจากนั้นเราก็ร่อนแป้งเค้กแป้งข้าวโพดแล้วก็ผงฟูใส่ลงในโถเลยครับ เสร็จแล้วเราก็เติมเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายครับ จากนั้นเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ พอเข้ากันดีแล้วเราเติมน้ำส้มเข้มข้นเข้าไปครับ แล้วเราก็คนส่วนผสมอีกทีหนึ่งให้เข้ากันครับ จากนั้นเราก็นำ SP มาปาดใส่ที่หัวตะกร้อเลยครับ ตัว SP นี้จะช่วยให้ไข่กับส่วนผสมอื่นๆเนี่ยเข้ากันได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะช่วยให้ขนมเค้กเนี่ยฟูง่ายขึ้นด้วยครับ เสร็จแล้วเราตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ1นาทีให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราจะปาดโถ1รอบนะครับเพื่อให้ส่วนผสมที่มันติดตามขอบตามก้นเนี่ยมันได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ ปาดโถเสร็จเรียบร้อยแล้วเราตีด้วยความเร็วสูงสุดเลยนะครับประมาณ10นาทีครับ ระหว่างที่เราตีเนี่ยเราจะต้องหยุดปาดโถไปด้วยนะครับเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ การทำขนมเค้กนี่เราจะต้องหมั่นปาดโถบ่อยๆนะครับตัวเค้กของเราจะได้เนียนแล้วก็ไม่เป็นไตด้วยครับ นี่นะครับพอเราปาดโถเสร็จแล้วเราก็ตีต่อไปเรื่อยๆนะครับจนได้เค้กเนื้อข้นหนืดแบบนี้เลยครับ พอเราได้เค้กที่ข้นหนืดแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะลดความเร็วเหลือความเร็วปานกลางนะครับ แล้วเราก็จะค่อยๆหยอดเนยละลายลงไปเป็นเส้นแบบนี้ครับ ตีด้วยความเร็วปานกลางต่อไปเรื่อยๆประมาณ1นาทีนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็จะหยุดปาดโถครับ เพื่อให้เนยที่มันติดตามขอบตรงก้นเนี่ยมันจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็ตีต่อไปเรื่อยๆจนครบ1นาทีเลยนะครับ พอเราตีครบ1นาทีแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นความเร็วต่ำเพื่อตีตัดฟองอากาศที่ใหญ่ๆออกไปนะครับ ตีประมาณ30วินาทีครับ พอเราตีครบ30วินาทีเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะได้เนื้อเค้กเนียนข้นหนืดแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราใช้ไม้พายปาดเก็บความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ปาดตรงขอบปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ วันนี้ daddy จะอบด้วยถาดฟอยล์เบอร์ 3404P ขนาดประมาณ 150 มิลลิลิตรนะครับ ตัวถาดฟอยล์นี้ก็จะมีฝามาให้เลยนะครับ เวลาเราอบเสร็จแล้วเราสามารถปิดฝานำไปขายหรือนำไปเข้าตู้เย็นได้เลยนะครับ สะดวกมากๆเลยครับ เราก็นำมาวางเรียงไว้บนถาดที่เราจะอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักขนมเค้กใส่ลงในถาดฟอยล์ได้เลยครับ daddy จะตักใส่ลงไปประมาณ 3 กระบวยเล็กๆนะครับ เวลาเราตักใส่ลงไปแล้วเราก็เคาะเบาๆนะครับ เนื้อเค้กจะได้ไม่มีช่องว่างครับ daddy จะตักให้เหลือพื้นที่ด้านบนไว้เล็กน้อยนะครับ เผื่อตัวเค้กเนี่ยมันฟูขึ้นมาครับ เราก็ตักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ ใน1สูตรของเราวันนี้จะได้เค้กทั้งหมดประมาณ 10 ถาดฟอยล์ครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราใส่เค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ daddy จะนำมากระแทกเบาๆประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ เพื่อไล่ฟองอากาศนะครับ ตัวเค้กจะได้แน่นมากขึ้นครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมเข้าไปอบได้เลยครับ วันนี้ daddy จะอบที่อุณหภูมิ 160 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ 20 นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ 10 นาทีนะครับ พอเราวอร์มเตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำเข้าเตาอบได้เลยครับ รอบแรกเราจะอบถาดล่างสุดก่อนประมาณ 10 นาทีครับ พอครบ 10 นาทีเราจะเปลี่ยนมาอบถาดกลางต่ออีก 10 นาทีครับ daddy จะอบทั้งหมดประมาณ 20 นาทีนะครับ พอเราอบครบทั้งหมด 20 นาทีนะครับ ตัวขนมเค้กของเราก็สุกเรียบร้อยครับ ตัวเวลาในการอบขึ้นอยู่กับขนาดพิมพ์ที่เพื่อนๆใช้อบด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นจิ้มลงไปนะครับ แล้วไม่มีเนื้อเค้กติดมาก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็จะพักขนมเค้กให้เย็นสนิทเลยนะครับ พอขนมเค้กเย็นสนิทแล้วเราก็จะมาเริ่มทำซอสส้มกันครับ อย่างแรกเราใส่น้ำเปล่าลงในหม้อ ตามด้วยน้ำส้มเข้มข้น น้ำตาลทราย แป้งกวนไส้ จากนั้นเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ คนไปเรื่อยๆจนแป้งละลายจนไม่เป็นเม็ดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ยกขึ้นตั้งไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเนี่ยมันข้นหนืดเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆไม่ต้องคนแรงนะครับ แต่ต้องคนตลอดเวลานะครับ ถ้ามันเกิดฟองขึ้นมาเราก็สามารถช้อนฟองออกได้นะครับ เราก็กวนไปเรื่อยๆจนซอสเนี่ยมันข้นหนืดจนเห็นรอยตะกร้อแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะยกลงจากเตานะครับ จากนั้นเราก็ใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนเนยละลายเลยนะครับ พอเนยละลายดีแล้วเราก็จะเติมสีเหลืองไข่ลงไปประมาณ2หยดเพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงามครับ อันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการทำซอสส้มนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำซอสส้มมาราดที่หน้าขนมเค้กได้เลยครับ ตัวขนมเค้กเนี่ยเราจะต้องพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ส่วนซอสส้มเนี่ยเราจะต้องราดตอนที่ซอสส้มเนี่ยยังร้อนๆอยู่นะครับ เพราะว่าตัวซอสส้มจะได้มีความเหลวแล้วเราสามารถกลิ้งไปจนทั่วหน้าขนมเค้กได้แบบนี้เลยครับ นี่นะครับ เราตักซอสส้มราดลงไปที่หน้าขนมเค้กนะครับ จากนั้นเราก็เขย่าแล้วก็กลิ้งไปรอบๆนะครับ ให้มันเต็มหน้าขนมเค้กแบบนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะตกแต่งหน้านะครับ โดยทั่วไปแล้วเขาจะใช้เนื้อส้มในน้ำเชื่อมมาตกแต่งหน้านะครับ แต่แบบนั้นนะมันก็จะค่อนข้างหวานนะครับ ลูกๆบอกว่าอยากได้เนื้อส้มที่เป็นส้มสดๆเลยนะครับ เราก็เลยนำเนื้อส้มใส่น้ำผึ้งเนี่ยมาแกะเปลือกออกนะครับ แล้วก็มาตกแต่งหน้าแทนนะครับ แบบนี้ก็จะได้ความหวานอมเปรี้ยว แล้วก็ได้ความสดชื่นมากกว่าส้มในน้ำเชื่อมด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใส่ได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูเค้กส้มครับ ตัวเค้กสปันเนี่ยมีความนุ่มฟูนะครับ ส่วนหน้าซอสส้มเนี่ยก็สีสันสวยงาม รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับทำให้เวลาเราทานเนี่ยทานได้เรื่อยๆ แบบไม่เลี่ยนเลยนะครับ ตกแต่งหน้าด้วยส้มสายน้ำผึ้งสดๆนะครับ ก็จะให้ความสดชื่น แล้วก็มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทานตอนทำเสร็จใหม่ๆก็อร่อยหรือแช่เย็นๆก็ยิ่งเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกๆเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุนช่องเรานะครับ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ